สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ดูตามศาสตร์ตะวันตกผู้ที่เกิด 24 กันยาถึง 23 ตุลาคมนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม นะไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นแล้วอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทางเป็น guideline นะคะแล้วก็จะมี 3 ช่วงด้วยกันก็คือสถานะคนโสดไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาเริ่มกันที่ คนโสดราศีตุลนะคะ The Tower 7 ไม้เท้า 1 ดาบมันเหมือนกับคุณ ตัดสินใจที่จะยอมแพ้อะไรบางอย่างในเรื่องราวของ ความรักด้วยก็ได้ค่ะ มันเหมือนมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะ ในตัวของคุณนะคะ มันเหมือนคุณไม่พยายามไม่อยากมีความรักหรอ หรือว่ายังไงขอขยาย มันเหมือนกับในตอนนี้ค่ะ คุณอยากโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสที่หน้าที่การงานความมั่นคงนะอยากดูแลตัวเอง ที่ผ่านมาอาจที่จะมีคนหยิบยื่นสิ่งต่างๆให้กับคุณ แต่คุณเหมือนจะรักคน มีคนเข้ามา แต่มันเหมือนกับไม่ถูกใจคุณสักเท่าไหร่ คุณชอบอยู่ตัวคนเดียว หรือไพ่ Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่ได้เด่นในเรื่องของความรักเลยอะ แล้วในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงคะ โอเคคุณในบางคนนะในบางคนคุณอาจที่จะมีคนที่คุณสนิทใจอยู่หรืออยู่ในใจ อาจจะเป็นคนที่ทำงานอะไรแบบนี้ แล้วแต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้ดูคืบหน้าอะไรอะค่ะ ในเดือนพฤศจิกจะเป็นยังไง ปันมองว่า เดี๋ยวนะ คุณมีความสุข ได้ด้วยตัวเองคุณคิดว่าคุณมีอยู่ตัวคนเดียวก็ได้อะ มันประมาณนี้เลยนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่ในบางครั้งอ่ะคุณรู้สึกว่าการไม่สุงสิงกับใครมันจะดีกว่าถึงราชาถือถ้วยขึ้นมาก็จริงมันเหมือนกับ คุณพยายามโฟกัสที่ตัวเองซะมากกว่านะคะ เทเรื่องความรักทิ้งไปเลยอ่ะ ไม่ค่อยเด่นค่ะ แล้วจะมีใครเข้ามาไหม The Hangman เด็กถือถ้วยอัศวินถือไม้เท้าสองดาบ มันไม่มีตรงไหนรู้ปะ เพราะว่าคุณไม่โฟกัสหรือไม่ได้เปิดโอกาสหรือไม่ได้สนใจในเรื่องราวของความรักเลยอ่ะอาจที่จะ มีคนเดินจากไปหรือ คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า ไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณเลยนะ เหมือนเจ็ด ถ้วยราชาถือเหรียญ เหมือนความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ที่คุณเดินหันหลังให้มามันเหมือนกับโอเคเขาน่าจะไม่ได้ให้ความชัดเจนนะอย่างที่ปันบอกไปแล้วก็มันเหมือนกับเขาเอาแค่คุยเล่นคุยหัวไปวันๆซึ่งคุณต้องการความรักความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ความรักความสัมพันธ์ที่ มันเป็นครอบครัวมันเป็นคนรักหรืออยู่ด้วยกันนะ แล้วก็ ชาว ราศีตุลเองคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตด้วยฉะนั้นแล้วอะค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคนโสดอาจจะสั้นมากเลยเพราะว่า คุณโฟกัสไปในหน้าที่การงานการเงินคุณหันหลังให้กับความรัก ไม่สนใจสี่ดาบคุณอยากพักเรื่องความรักเอาไว้ก่อนค่ะ คุณอยากปรับสมดุลอะไรบางอย่างในจิตใจ The Love 9ถ้วย แต่จะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณตัดไม่เคยขาด มันก็อยู่ที่คุณว่าจะให้โอกาสเขาไหมแล้วแหละ พอตัวคุณก็สูญเสียความมั่นใจลงไปเยอะมันก็เลยทำให้คุณอยากโฟกัสในหน้าที่การงานการเงินของตัวเองก่อนเนี่ยไพ่ Hierophant การสร้างความมั่นคงการสร้าง connection การดูแลตัวเองให้ดี แต่เหมือนคุณยัง move on จากใครไม่ได้ จะมีคนเข้ามาพูดมาคุยนะแต่ The Hermit ขึ้นมาคุณค่อนข้างที่จะเก็บตัว ในเดือนพฤศจิกไม่เด่นค่ะในเรื่องของความรัก นะสำหรับชาวคนโสด โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ไม่ชัดเจนนะ มาต่อที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะชาว ราศีตุลเป็นยังไงกันบ้างตัวคุณก่อนที่ผ่านมา8เหรียญราชินีถือดาบ ราชาถือถ้วยปันมองว่าคุณค่อนข้างที่จะ ไม่แน่ใจในสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้กับคุณนะ จริงๆแล้วคุณอยากโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งคุณเองคุณก็พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันมั่นคง มันราบรื่น แต่ คุณรู้สึกว่า เขาจริงใจกับคุณหรือเปล่า หรือมีอะไรปิดบังซ่อนเร้น เนี่ยเห็นภาพราชาถือถ้วยเหล่มองถ้วยที่ยื่นมาไหมปันมองว่านะเขาก็เหมือนคนที่หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณเหมือนกัน แต่คุณสงสัยในตัวของเขาตลอดเวลาเลย ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ มีในเรื่องของการเงินเข้ามาข้องเกี่ยวด้วยไหม มันเหมือนกับตัวเขาอะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน มันก็เลยทำให้เขาเดินหน้าความสัมพันธ์แบบยึกยึกยักยักอะแบบขาดความมั่นใจนู่นนี่นั่นสักหน่อย เหมือนกับคนสองคนนะคะ เจอกันในช่วงที่ต่างคนต่างมีปัญหาตัวคุณอยากโฟกัสไปในเรื่องของการสร้างความมั่นคง ตัวเขาเองเหมือน เขายังไม่ค่อยมั่นคงเลยสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้เขา ไม่กล้าที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณอย่างเต็มกำลัง เหมือนเขาขาดความมั่นใจไปในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ ตัวคุณก็โอเคเหมือนก้าวไปข้างหน้าในชีวิตนะ พยายาม โฟกัส ไปในความสุข ส่วนตัวเขาว่าปันมองว่านะ เหมือนเขาหาทางอะไรบางอย่างที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอะ แล้วก็ไม่ได้พยายามเต็มที่ในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงฝั่งตัวคุณก่อน 6 ดาบ 5 เหรียญ 5 ถ้วย เหมือนคุณไปรับรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างที่ หรือแม้กระทั่งนะคะ ชาวราศีตุลความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครั้งนี้ ปันไม่ได้ฟันธงว่าทุกคนจะทำผิดกับเขา แต่มันเหมือนกับ คุณรู้ถึงปัญหา ที่เกิดขึ้นแล้วมันทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมเขาให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ แล้วมันเหมือนกับก่อนหน้าคุณพูดอะไรบางอย่างที่ทำหรือทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเสียใจไหม แล้วมันเหมือนกับคุณมาโทษตัวเองอะ ไม่แน่ใจนะว่า เพราะว่า ไม่ใช่ดวงอันนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวไง แต่มันเหมือนคุณมีความรู้สึกผิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เหมือนคุณจะก้าวไปข้างหน้าในชีวิตนะแต่มันเหมือนยังก้าวไม่สุดเพราะคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ทำอะไรบางอย่างให้เขา เหมือนคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วมาเจ็บปวดเองเศร้าใจเองด้วยหรือเปล่า เนี่ยเดินออกมาเองเจ็บปวดเองเสียใจเองแล้วลืมเขาไม่ได้เองเอาแล้วเขาเป็นยังไง The Hermit เขาก็เงียบเหมือนกัน เขาก็เงียบเหมือนกัน โอ้ แล้วก่อนหน้าคุณก้าวไปข้างหน้าแบบยังชะลอชะลอใช่ปะ แต่คือตัวเขาอะพอเขารู้สึกว่าคุณนิ่งกับเขาคุณเฉยกับเขาหรืออะไรบางอย่าง เขาก็ยอมรับสภาพอะค่ะ ว่าโอเคความสัมพันธ์มันคงไปไม่ได้จริงๆมันก็เลยทำให้เขากลับไปโฟกัสที่ความมั่นคงในชีวิตการก้าวไปข้างหน้าการไม่หันหลังกลับมาในอดีตเอาแล้วทีนี้คุณก็เลยแบบ เฮ้ย เหมือนคนนี้เข้ามามีอิทธิพลต่อคุณมากๆเลยอะ ตัวเขาอะค่ะเริ่มกลับมาปรับสมดุล ให้กับตัวเอง แต่อารมณ์เขาก็จะยังไม่ค่อยนิ่งนะคะเพราะว่าเขามีความเครียดมีความกดดันจากการทำงานอยู่ เดี๋ยวนะ เขารู้แล้วว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้มีเวลาให้กับคุณเลยมันก็เลยทำให้คุณโอเคมีความเสียใจมีความประชดประชันหรืออะไรบางอย่าง แล้วพอในเดือนพฤศจิกายนน่ะปันมองว่าตัวเขารู้ถึงปัญหานั้นและเขาต้องการที่จะปรับความเข้าใจหรือชดเชยช่วงเวลาที่เขาไม่เคยให้อะไรกับคุณ เขาอยากเปิดใจคุยกับคุณนะ แต่ตัวคุณแบบเฮ้ยมันคงไปต่อกันไม่ได้แล้วแหละนู่นนี่นั่น อ่ะแล้วจะเป็นยังไงอีกบทสรุป ถ้าคุณนิ่งอย่างนี้ เอาจริงๆปัญหาต่างๆอ่ะมันจะคลี่คลายไปตามกาลเวลานะ The Empress เกิดขึ้น อัศวินถือถ้วย3ดาบเด็กถือเหรียญ9ดาบ บางทีสิ่งที่คุณเครียดอะสิ่งที่คุณคิดอะสิ่งที่คุณเอามา เจ็บปวดรวดร้าวหัวใจเองเนี่ยมันเป็นเพราะความคิดจินตนาการด้วยหรือเปล่าคุณเองคุณก็ต้องการความรักความสัมพันธ์ที่มันสมบูรณ์แบบหรือเป็นอะไรที่มันพร้อมทุกๆอย่าง คุณจะได้เข้าใจเขาอะ The Sun เกิดขึ้น The Empress เกิดขึ้นคุณจะได้เข้าใจความรู้สึกหรือเข้าใจอะไรบางอย่างในตัวเขามันทำให้คุณได้ไปเสียใจเปล่าวะเนี่ย เสียใจที่ได้พูดอะไรแบบนั้นกับเขาออกไปอะ ในเดือนพฤศจิกนะคะถ้าเกิดคนสองคนให้โอกาสกันความสัมพันธ์จะดีขึ้นมากๆเลยแต่ตัวคุณจะต้องเลิกเครียดหรือเลิกคิดมากหรือเลิกจมอยู่กับความคิดอะไรบางอย่างก่อน แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปในเดือนพฤศจิกายน6ไม้เท้า5ไม้เท้า9ไม้เท้า The Devil เอาจริงๆความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะมันเหมือนกับ สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะแอบหึงแอบหวงคุณมากๆเลยนะ พอเขาเห็นคุณก้าวไปข้างหน้าในชีวิตแล้วแต่ปันมองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ Judgment ก็จะได้มีการพูดคุยกันอีกแหละแต่การพูดคุยนั้น Judgment the Wheel of Fortune ขึ้นมา3ไม้เท้าขึ้นมา9ถ้วยขึ้นมาจะดีขึ้นหรือไม่ดีอยู่ที่การพูดคุยกันล้วนๆนะเขาอาจที่จะพูดถึงข้อเสียของเราอ่ะคุณก็พูดถึงข้อเสียของเขาแล้วตรงเนี้ยถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรับไม่ได้คือจบ นะมันมี9ถ้วยเกิดขึ้นนะจริงๆคนทั้งสองคนรักกันแต่ต่างคนต่างมีความกังวลอะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเป็นช่วงประชดประชันช่วงนิ่งช่วงเงียบซึ่งเขาก็คิดถึงคุณมากแต่เขาพยายามที่จะหักห้ามใจไม่ทักคุณอะคือคุณทั้งให้ความรักให้ความใส่เอาใจใส่แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ให้ความเหนื่อยเขาด้วยเหมือนกันหรือเปล่า ให้โอกาสกันก็ได้พักเรื่องลบเอาไว้ก่อนค่ะอะไรบางอย่างคุณอาจจะคิดไปเองระแวงไปเองทั้งที่ไม่มีอะไรก็ได้ ยังไม่ค่อยเด่นในเรื่องของการพูดคุยสักเท่าไหร่นะคะจะเด่นไปในเรื่องของการเข้าใจกันซะมากกว่า โอเคนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในตอนนี้อะค่ะคุณก็กลับมาดูแลพลังงานของตัวเองให้ดีๆก่อนอย่าให้ตัวเองมีพลังงานด้านลบแล้วก็ไปพูดคุยกันมันก็เหมือนจะพร้อมปะทะพร้อมขัดแย้งกันมาอีกทั้งที่ใจทั้งสองคนคือรักกันคิดถึงกัน รอให้อารมณ์เย็นก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีตุลนะมาดูกันว่าที่ผ่านมา คุณเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว เอาจริงๆคนมีคู่เหมือนต่างคนต่างให้อิสระต่อกันแหละตัวคุณเองคุณก็ ไม่ได้เจ้ากี้เจ้าการอะไรเขามากมายนะแต่มีความไม่แน่ใจอะไรบางอย่างในตัวของเขาด้วยก็ได้หรือแม้กระทั่งคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นยิ้มมากยิ่งขึ้นหัวเราะมากยิ่งขึ้นคนทั้งสองคนต่างร่วมฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาในชีวิตเขาอาจที่จะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงมากๆเลยหรือแม้กระทั่งนะคะ ตัวเขาก่อนหน้าโฟกัสไปในเรื่องของปัญหาหรือบางแง่มุมในชีวิตของเขาที่เขาไม่ค่อยพึงพอใจสักเท่าไหร่แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าทำไมหยิบยื่นอะไรไปเขาก็ทำเป็นบางทีเพิกเฉยไม่รับรู้ไม่สนใจเพราะว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกับคนคนนี้ค่ะพยายามที่จะ ทำให้ความ ครอบครัวถ้าเกิด หรือแม้กระทั่งความรักของคุณกับเขาอ่ะมันผ่านช่วงเวลาที่มันหนักหนาสาหัสสากรรจ์ไปได้ด้วยดีแต่เขาไม่บอกคุณเท่านั้นเอง จนตัวคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมความรักความสัมพันธ์มันจืดจางลงไป ในบางคู่อาจที่จะมีปัญหาในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าตัวเขาเองก็อาจจะอารมณ์ร้อนเพราะว่าเครียด จากการทำงานมาเหมือนกันนะอาจจะมีการทะเลาะกันทางคำพูดแต่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆค่ะมันเหมือนกับตัวเขาเองอะค่ะต่างฝ่ายทั้งคุณและเขาแหละต่างก็มอบสิ่งดีๆให้แก่กันและกันแต่มันมีความลังเลอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยสิ แล้วในเดือนพฤศจิกายนนะคะคนมีคู่จะเป็นยังไงชาวราศีตุลนะ8เหรียญราชินีถือไม้เท้า The Tower สี่ดาบเอาอย่างนี้ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนให้ระวังในเรื่องของ การ จู้จี้จุกจิก การจู้จี้จุกจิก การใช้คำพูดการใช้อารมณ์ในฝั่งของตัวคุณด้วยก็ได้นะคะ ให้ระวังตรงนี้เอาไว้หน่อยพากันไปในสถานที่ผ่อนคลายกันสักหน่อยพากันไปเที่ยวสักหน่อยเพราะว่า คุณอาจที่จะมีความอารมณ์ร้อนมีความใจร้อนอยู่บ้างแต่ถ้าแก้ได้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะจะมีการดูแลการเอาอกเอาใจเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะ อะไรที่เคยเจ็บปวดจะได้รับการรักษา เราขอดูหน่อย แต่ปันบอกไปแล้วนะในเรื่องที่ต้องระวังอารมณ์ เหมือนพร้อมปะทะกันยังไงก็ไม่รู้ เกิดจากความระแวงความสงสัยตัวคุณค่อนข้างระแวงเขาอะ ให้ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะ มีอะไรค่อยๆพูดกัน Judgment คำพูดจริงๆด้วย อะไรที่ตั้งแง่ใส่กันอะไรที่อคติใส่กันวางมันลงก่อน นะ ขอบทสรุปเอาคำหน่อยค่ะ เรื่องที่ต้องระวังอ่ะมันก็คือเรื่องอะไรทัศนคติหรือไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างที่มันไม่ตรงกันเท่านั้นเอง วิธีแก้6ถ้วยคือ มอบแต่ความเข้าใจความเมตตาความรัก รักแบบไร้เงื่อนไขไปก่อนค่ะรักแบบไร้เงื่อนไขคือคนเราอะค่ะเขาถึงเป็นคู่กันแล้วอะคนเราเขาก็มีชีวิตแบบที่เขาเป็นก็คือนิสัยที่เขาเป็นมันคือการยอมรับคือการเข้าใจกันไปก่อน6ถ้วยหมั่นเติมความหวานให้เหมือนวันแรกที่พบก่อน บางทีแล้วว่าค่ะคุณอาจจะทำอะไรหลายอย่างจนไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักหรือผ่อนคลายในเรื่องของความรักด้วยก็ได้ ความสัมพันธ์นะมันจะยังไม่จบลงง่ายๆหรอก เพียงแต่ให้ระวังในเรื่องของการพูดการประชดประชันนะคะในเดือนพฤศจิกนะ โอเค ตัวคุณเองอะค่ะปันมองว่า ในตอนนี้ คุณกลับมาโฟกัสในสิ่งที่คุณไม่สบายใจก่อนอาจจะเป็นในเรื่องของ หน้าที่การงานที่คุณอยากทำอะไรหลายๆอย่างที่คุณลงทุนลงแรงไปทำไปก่อน ความสัมพันธ์นี้ค่ะอย่าเพิ่งไปฝืนแก้ไขอะไรมันถ้าเกิดมีปัญหานะ เดี๋ยวมันจะคลี่คลายลงไปอย่าเพิ่งไปพยายาม กดดันอะไรกันแล้วกัน แต่คุณจะได้รับรู้อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเข้าใจในตัวเขามากยิ่งขึ้นนะคะโอเคนะคะสำหรับคนมีคู่ไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีค่ะ